มาต่อกันที่เรื่องราวของนางร้ายสุดเซ็กซี่อย่างสาวเมย์พิชญ์นาฏที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเดินแบบชุดชั้นในแบรนด์หนึ่งซึ่งสาวเมย์ก็ได้ร่วมโชว์แล้วขอบอกว่าเซ็กซี่มากๆค่ะ แบบเนี้ยหวานใจอย่างหนุ่มปาล์มธนดเขาจะว่ายังไงบ้าง และแอบได้ข่าวแว่วๆว่าสาวเมย์ได้เข้าหาทั้งฝ่ายพ่อแม่ของฝ่ายชายแล้วจริงหรือเปล่าไปถามเจ้าตัวกันเลยค่ะ
เมย์เจอครอบครัวเขาค่ะ แต่ของครอบครัวเมย์พ่อแม่เมย์บอกว่าให้ไปดูให้ชัวร์ก่อนนะคะ ถ้าไว้วันหนึ่งที่จะแต่งเราค่อยพามาเจอดีกว่า พ่อแม่ขี้เกียจทำความรู้จัก
อืมแต่ไม่ได้ไม่อยากเจออะไร
ไม่ไม่พ่อแม่ขี้อายค่ะ
<laughs>
ไม่น้อยค่ะ ไม่น้อย
ไปเจอพ่อแม่ของฝ่ายชายเขามีคอมเมนต์หรือว่า
ไม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาน่ารักค่ะเขาก็ชิวๆเหมือนกัน
อืม
ถามถึงงานซาบีน่านิดนึงเขากระแสว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ไม่ไงเมย์จริงๆแล้วไม่อยู่วงการนี้มานานเมย์ก็อยากจะลองในทุกๆอย่าง ถ้ามันออกมาแล้วดูแบบเซ็กซี่เกินไปอะไรเงี้ยก็คราวหน้าก็อาจจะไม่รับแล้วหรือไงเดี๋ยวต้องดูอีกที
เข้าไหม
ก็ก็มาดูค่ะ
เขามีห่วงไหมคะ
เราบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ก็ไม่ว่าอะไรค่ะ
แสดงว่าเขาก็ไฟเขียวเวลาเราเซ็กซี่
เขาก็บอกว่าเขาขอถ่ายบ้างได้ไหม
เออ
เราก็บอกว่าไม่ได้
<laughs> รักตอนนี้
happy ค่ะ
อืม
ก็เจอเกือบทุกวันค่ะ
อืมแล้วเราใช้สถานะว่าอะไรดีคะดาริ่ง
ไม่บอกค่ะ
คนพิเศษคนพิเศษ
ค่ะค่ะพิเศษ